สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กวันนี้ป้าโมนาก็หลังจากวันหยุดไม่ใช่วันหยุด หลังจากวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็คือเมื่อวานเนาะวันนี้เราก็จะต้องมาเคลียร์ของขวัญ วันที่เราหอบไปก็คือของขวัญ <laughs> ลืมลุงบอกว่าให้เปิดไฟ เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมโมนาขอ ดูหน่อย ก็คงจะชัดกว่าเก่าเนาะ เนาะ โมนาก็ตอนที่หอบไปก็คือหอบไปหนึ่งตะกร้าเนาะตะกร้านี้แหละค่ะ พอตอนขากลับเราก็ได้มาหนึ่งตะกร้าเหมือนเคย เราก็เอาออกมาแยกกันเลยว่ากองไหนจะเป็นกองไหนนะคะเนาะ อันนี้ก็ แยกออกเลยหนึ่งกอง อันนี้ก็ได้มาจาก แม่ย่า ตอนที่เราเล่นเกม เขาเรียก กินขนมก็คือรีดสละมังของที่นี่นะคะ ก็คือขนมหวานเนาะ แล้วก็ใครได้เม็ดแอลมอนด์ทั้งเม็ดนะคะ ไม่ใช่เม็ดเล็กๆเนาะทั้งเม็ดนะคะ ก็จะได้ของขวัญ อันนี้ก็ได้มาเนาะ โมนาได้ <laughs> แล้วก็น้องชายลุงได้ เพราะว่าเราทำปีนี้เราทำ2 เม็ด2 เม็ดก็คือ2 ชิ้นนะเนาะ และนี่ก็อันนี้ก็เป็นของขวัญที่จับฉลากนะคะคือเล่นเกมค่ะ อันนี้ของขวัญเล่นเกมเนาะ ขนม อันนี้ก็เป็นของขวัญที่โมนาต้องการ อันนี้ตอนก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสนะคะเขาก็จะให้เขียน list ว่าของขวัญอะไรที่เราอยากได้เนาะโมนาอยากได้แก้วก็คือได้แก้วมานะคะเนาะ อันนี้คือแก้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น list รายการของลุงลุงอยากได้แก้วก็คือได้แก้วไวน์นะคะ อันนี้เป็นแก้วกินกาแฟในห้องครัว อันนี้แก้วไวน์นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น list รายการอีกแหละว่าเป็นเหมือนเขาเรียกตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาเล็กๆ ตุ๊กตาเล็กๆพวกนี้ แต่เขาจะมีเป็นตุ๊กตาเป็นรุ่นๆประจำปีไปนะคะ อันนี้โมนาของปี22โมนา ถ้าเราคิดว่าเราจะยังได้อยู่ที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ เป็นเล็กๆน้อยๆที่เรา เป็นที่สะสมของเราเนาะโมนาอยากคิดตรงนี้ว่าเป็นที่สะสมของเราโมนาก็จะต้องการตุ๊กตาอย่างเงี้ยทุกปีก็คือเราไม่รู้เราจะอยากได้อะไรอะค่ะ ไม่รู้เราจะเขียนอะไรเนาะ คือเราก็เขียนอัปเดตทุกปีว่าเราตุ๊กตาตัวนี้มันจะต้องออกทุกปีนะคะ อันนี้ปี22เราก็เริ่มเก็บตุ๊กตานะคะเนาะ แต่ของเก่าลุงเขาเคยมีอยู่แล้วอะค่ะลุงเขาซื้อแต่ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ แล้วก็มีโมนาได้ซอง จากน้องชายลุงเนาะได้เงิน <laughs> นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยเนาะ ได้เงินนิดหน่อย แล้วก็ได้การ์ดจากเพื่อนๆนะคะเพื่อนที่ทำงานของโมนาเนาะ และอันนี้ของลุงลุงต้องการอันนี้ก็คือ บ้านเราก็เรียกลูกกิ้งนะคะอันนี้ของลุงเนาะ อันนี้ของโมนาจับได้ของขวัญค่ะ อันนี้ของแม่ย่าแม่ย่าได้แต่แม่ย่าเขาให้ลูกชายเขาก็คือกล่องใส่ขนมคิดดูนะคะแม่ย่าได้ของขวัญชิ้นนี้แต่แม่ย่าให้ลูกชายคือกล่องขนมก็คือให้ลูกทำมาหากิน <laughs> ทำขนมนะคะ เอาไว้ใส่ทำขนมเนาะ อันนี้ก็เป็นของขวัญของลุงนะคะลุงต้องการ ที่โกนหนวดเนาะลุงต้องการนะคะ ของลุง อันนี้ก็ของลุงค่ะ กางเกงในค่ะกางเกงในของลุง อันนี้เป็นซอสที่ ราดกับขนมนะคะโมนาชอบแม่ย่าให้มา2กระปุกเลย ของแม่ย่ากับของพ่อปู่ให้มา2กระปุกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของลุงอีกแหละกางเกงใน ลุงเขาต้องการกางเกงในเนาะ อันนี้จับของขวัญได้นะคะ อันนี้คือจับของขวัญได้ เป็นตุ๊กตาเล็กๆน่ารักดีค่ะ นี่ มีอะไรอีก อันนี้ของโมนา อันนี้โมนาอยากได้ โมนาอยากได้ ขากล้อง มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ เนาะมีที่ชาร์จแบตด้วยอันนี้ขากล้องนี่ โมนาอยากได้อันนี้ของโมนานะคะ อันนี้โมนาก็ได้ของขวัญจากเพื่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นของขวัญจากเพื่อนค่ะ อันนี้เป็นของขวัญที่เรา เล่นเกมนะคะเล่นเกมเล่นเกมกันเนาะอันนี้เป็นของโมนา อันนี้ก็เป็นของโมนาเล่นเกมได้ ส่วนอันนี้ ซื้อเองได้เองก็คือซื้อไปเล่นเกมแต่ลุง เป็นคนจิบมา ลุงได้ แล้วอันนี้ อันนี้ได้ของขวัญจากลุงค่ะก็เป็น ตุ๊กตาประจำปีอีกกันแหละ เนาะอันนี้เป็นของโมนาที่ได้มาจากลุงนะคะ อันนี้นำเสนอ อันนี้ของแม่ย่าที่ให้โมนาเป็นของขวัญนะคะ สวยมาก อันนี้ของแม่ย่าที่ให้โมนาเป็นของขวัญ สวยมากๆเนาะ เดี๋ยวนะโมนาว่าโมนาเปิดอยู่เมื่อคืน โมนาเปิดด้านไหนเมื่อคืน ก็คืออันนี้เลยนะคะ เป็นของขวัญจาก ที่เราต้องการแต่แม่ย่าเขาซื้อแบบนี้ให้ก็เป็นของขวัญที่ ของขวัญประจำปีนะคะเนาะ2022 อันนี้คือของขวัญที่แม่ย่าให้มานะคะ ได้มาจากแม่ย่า เนาะ แล้ว ของขวัญอันนี้ของลุงนะคะที่ ลุงไม่ได้เขียนหรอก แต่โมนาก็อยากให้ลุงก็คือซื้อกางเกงยีนให้ลุงนะคะ ลุงใช้ยี่ห้อนี้เนาะ มองไม่เห็นเนาะ บิสันนะคะ BISON บิสันลุงคนนี้ใช้ยี่ห้อบิสันแต่ลุงคนเก่าใช้ยี่ห้อแรงเลอร์นะคะ เนาะซื้อให้ลุง2ตัวค่ะ2ตัวก็ลดราคาเหลือ1,000 กว่าโคนนะคะ2ตัวเนาะ บ้านนี้เขาเขียน list รายการไม่เกิน500กันเนาะ ก็คือเราซื้อตาม list รายการแต่อันนี้ไม่ใช่ list เราก็อยากซื้อให้ลุงนะคะเป็นของขวัญจากโมนาเนาะ แล้วโมนาได้อะไรอีกจากลุงนะคะ นี่ อันนี้ก็อยู่นอก list รายการเหมือนกันแต่โมนาก็ได้นะคะก็คือลุงซื้อเก้าอี้มาให้เนาะ เก้าอี้นั่งเพราะว่าเก้าอี้ของโมนาตัวเก่าอ่ะ มันขาดไอ้มันน็อตมันหลุด ล้อมันไม่หมุนเนาะลุงเขาก็เลยซื้อเก้าอี้มาให้1ตัวเมื่อคืนประกอบกันแล้วฟิตฟัดฟิตฟัดกันไปหน่อยนึง ก็คือเราอ่ะนิ้วเจ็บเราก็อยากจะช่วยเขาเราก็เห็นเขาประกอบตั้งนานแล้ว ตอนแรกโมนากลับมาจากบ้านแม่โมนาก็ดื่มมาแก้ว2แก้วเนาะโมนาก็มึนๆตึงๆนั่งอยู่ที่โซฟา เราก็เลยถามว่าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหมเขาบอกว่ามาช่วยจับไฟฉายแล้วก็มาช่วยดันเก้าอี้ให้หน่อยเขาจะขันน็อต โมนาไปช่วยเขาก็มีการ งุบงิบงุบงิบกันหน่อยนึงเนาะ ก็โมนาเจ็บนิ้วโอเคอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ได้จากลุงนะคะแล้วก็ เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆจากคุณลุงนะคะก็เป็น ตัวนี้เลยตุ้มหูนะคะ ตุ้มหูเล็กๆนะคะไม่ใหญ่เนาะ ก็คือ ปีที่แล้วก็ได้ตุ้มหูมาแล้วคู่หนึ่ง ปีนี้ก็ยังเป็นตุ้มหูอีกนะคะก็เป็นตัวนี้เลยเนาะ ตุ้มหูตัวนี้เลยนะคะ ได้มาจากลุงค่ะ ขอบคุณนะคะเนาะ ก็ตามนี้เลย ตุ้มหูเล็กๆนะคะเนาะได้จากลุง นี่ก็ตามนี้เลยไม่มีอะไรมากมายเนาะของขวัญ ก็ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มีทั้ง ใช้ได้เลยแล้วก็มีทั้งไว้ตกแต่งบ้าน ปีหน้านะคะเนาะ ขนมของกิน เก้าอี้เสื้อผ้าเนาะอ๋อนี่ไง ตรงตอนนี้จะมองเห็นยี่ห้อนะคะยี่ห้อนี้เนาะของลุง ลุงเขาใส่ยี่ห้อนี้ เนาะ เล็กๆน้อยๆเราก็ดูกันไป ความจริงในใจน่ะโสด เนาะตามนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้หลังจากเก็บของขวัญเรียบร้อยแล้วโมนาก็จะต้อง ไปกินอาหารเที่ยงบ้านแม่อีกเนาะ ทำตามประเพณีเขาค่ะ เขาว่าอย่างไงเราก็ไปอย่างนั้นเนาะ ไม่ได้เหลือบากกว่าแรง เรื่องไปกินเราไปได้ค่ะ เนาะ โอเค วันนี้โมนาก็ พาดูของขวัญที่เราได้กันมาวันนี้ กางเกงในของลุง แก้วไวน์ แก้วกาแฟก็คือของใช้ในครัวเรือนค่ะส่วนมากเนาะ เขาจะเขียน list รายการก็คือของใช้ในครัวเรือนกัน โมนามีของเก่าแล้ว4ใบแก้วกาแฟนะคะโมนาก็อยากได้เพิ่มเนาะก็ไม่รู้จะเขียนอะไรบอกตรงๆ คือพูดง่ายๆก็ บางครั้งอ่ะเขาซื้อมาถ้าเราไม่เขียน list รายการเลยบางทีเขาอยากจะซื้ออะไรกันคือเขาถ้าเราไม่เขียน list นะคะ เราได้ไม่ตรงใจเนาะแต่ถามว่าในบ้านเรามีอะไรยังเรามีครบหมดแล้วแหละเราก็ไม่รู้จะเขียนอะไรแต่นี่ก็ต้องเขียนน่ะคือมันเป็นประเพณีของเขาเราต้องเขียนนะเนาะ เราก็เลยเขียนไป โอเคค่ะวันนี้โมนาก็ขอขอบคุณและขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะสถานีต่อไปคือ ปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ปีนี้โมนาก็กินที่บ้านนะคะ เพราะว่าจะมีเพื่อนลุงมาเนาะ เราก็จะมากินและมีความสุขสนุกสนานกันที่บ้านนะคะ ตามประสานะคะ ปีนี้เนาะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย